Step การทำการวิเคราะห์งานวิเคราะห์ปัญหาในหนังสือเรียกว่าอะไรนะวัตถุประสงค์ในการ เขียนโปรแกรมใช่ไหมมีอยู่5 step นะครับอันที่1ก็คืออะไร1คือ ถ้าครูพูดบ่อยๆก็คืออะไรครับ จะเป็นเรื่องของอะไรครับสิ่งที่ โจทย์ต้องการในหนังสือจะใช้คำว่าอะไรครับ วิเคราะห์อะไร วิเคราะห์อะไรนะครับ วิเคราะห์โอเค วิเคราะห์วัตถุประสงค์ สงค์ ในการอะไรนะ เขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมโอเคนักเรียนเขียน อย่างนี้มาอย่างนี้มาใช้ได้นักเรียน วิเคราะห์วัตถุถ้าเป็นครูก็ใช้คำว่าอะไรครับสั้นๆแค่นี้พอสิ่งที่โจทย์ต้องการ พูดง่ายคือโปรแกรมต้องการอะไร โอเคไหมผมเขียนไว้ตรงอะไรครับ ถัดจากข้อนี้ถัดจากข้อ1นี่ช่องว่างตรงนี้โอเคไหมเขียนเติมไปอันนี้โจทย์ต้องการอะไรว่าไป2เรื่องของอะไรครับ หนังสือจะเขียนว่า วิเคราะห์รูปแบบผลลัพธ์ใช่ไหมครับครูจะใช้เฉยๆว่าสั้นๆอย่างนี้ได้ครับ ผลลัพธ์หรือรูปแบบผลลัพธ์รูปแบบผลลัพธ์ ครับในหนังสือ เขียนว่าอะไรนะวิเคราะห์ก็ให้ใช้คำว่าวิเคราะห์มาด้วยวิเคราะห์ รูปแบบผลลัพธ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะ เอาอะไรนะครับ output <coughs> แบบนี้ขั้นตอนที่3ทำอะไร อันนี้เราก็ไปทำอะไรครับไปทำอะไร สร้างหน้ากากโปรแกรมขึ้นมา โอเคไหม สร้างสิ่งที่เราต้องการแสดงให้ผู้ใช้เขาเห็นว่าโปรแกรมเรามี step การทำงานแบบนี้แบบนี้มีช่องป้อนแบบนี้มี output แบบนี้นักเรียนก็ไปใส่ไว้ในข้อที่2อันที่3อะไรครับ ข้อมูลนำเข้าในนั้นอาจจะเพิ่มคำว่าอะไรมา วิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลนำเข้า ครับใช้คำว่าอะไรครับ input ดูนะครับตั้งใจนะ จะได้ทำกันได้นักเรียนนักเรียนวิเคราะห์งานไม่เป็นเขียนโปรแกรมยากอันนี้ก็เรียนก็ใส่ไป มีอะไรที่เอาเข้าไปให้มันทำการประมวลผลบ้างเป็นข้อมูลนำเข้านะครับอันที่4ทำอะไรครับ เรื่องของตัวแปรตัวแปรใช่ไหมครับตัวแปรในนั้นก็เพิ่มคำว่าอะไรมา วิเคราะห์ตัวแปรเอาสั้นๆได้ครับตัวแปร ตัวแปรภาษาอังกฤษเรียกว่า variable variable ก็ตัวแปร นะครับ variable นะครับตัวแปรก็ตัวแปรนี่ concept การตั้งไง ชื่อต้องไม่ซ้ำคำสงวนขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ ไม่หรือ underscore ใช่ไหมไม่ใช้ตัวเลขขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ concept มันถูกไหมครับ แล้วก็อะไรครับ วิธีการ วิธีการประมวลผล เรียกว่าอะไรครับ process C E S S ในหนังสืออาจจะมีการเพิ่มคำว่าอะไร วิเคราะห์มาด้วยใช่ไหม วิเคราะห์วิธีการประมวลผล ครับมาด้วยแค่นั้นมันมี5 step แบบนี้ วิเคราะห์วิธีการประมวลผลเนาะ ครับปึ๊บก็แค่นี้ประมาณนี้ ทุกครั้งที่วิเคราะห์งานต้อง5 step แบบนี้โอเคไหมเดี๋ยวเวลาครูสอบก็สอบแบบนี้ โอเคนะนักเรียนก็ต้องวางมาเรียนจะเขียนแบบสั้นๆอย่างนี้ก็ได้เขียนแบบยาวๆอย่างนี้ก็ได้แต่มันต้องถูกนักเรียน โอเคนะ โอเคนะ อันนี้ข้อแรกเขาบอกว่าไง ข้อแรกเขาให้เราหาอะไร หาดอกเบี้ยข้อนี้เฉลยไปยัง ยังเลยใช่ไหมอ้าวสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไรอ่ะ ดอกอะไรครับ ดอกเบี้ย สิ่งที่โจทย์ต้องการคือดอกเบี้ย ครับก็เขาต้องการดอกเบี้ยเนาะต้องการดอกเบี้ยแล้วเขาก็มีสมการมาให้ใช่ไหมอ่ะ ใช่เปล่า สมการเขาว่าไง สมการเขาว่าไง ข้อนี้น่าจะผิดไหม ไม่น่าจะผิดแล้วนะดอกเบี้ยนะ เงินต้นคูณด้วยอะไรครับอัตรา ดอกเบี้ยโอเคแต่สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือดอกเบี้ยเราไม่ต้องเอาสมการเข้ามาเขียนเนาะอันเนี้ยข้อแรกต้องการอะไรครับ ดอกเบี้ยโอเคไหม ดอกเบี้ยนะข้อที่1นะ อันที่2รูปแบบผลลัพธ์รูปแบบผลลัพธ์หนูคิดว่าโปรแกรมนี้จะต้องมีหน้าตายังไงมีหน้าตายังไงนักเรียนก็ทำอะไรครับ นักเรียนก็ใส่ไปมันมีอะไรบ้างล่ะมีอะไรบ้าง นักเรียนถ้าจะให้ดีนักเรียนก็บอกก่อนนักเรียนเป็นโปรแกรมอะไร โปรแกรมคำนวณใช่ไหม คำนวณคำนวณโทษทีคำนวณหาดอกเบี้ยโอเคไหม บอกให้ผู้ใช้เขาทราบก่อน ในหนังสือเขาจะใช้ขึ้นมาก็เป็นอะไรครับ input data ถูกไหมเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ ใช่ปะ เขาจะแบ่งมาให้ว่าเป็น input data เป็นเท่าไหร่ output data เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเวลาเป็นอะไรบ้างinput data อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาโชว์ขึ้นมาก่อนที่ให้ผู้ใช้ทำความเข้าใจถูกไหมครับเสร็จแล้วก็ทำอะไร ใส่ไปว่าคุณต้องการจะรับค่าอะไร จริงๆเขาใส่มาเป็นภาษาอังกฤษหนังสือใช่ไหมเขาก็พยายามให้เรียนใช้ภาษาอังกฤษให้เยอะแต่จริงๆถามว่าในการแสดงผลเป็นภาษาไทยได้ไหมเป็นได้นักเรียนนะ วางโปรแกรมเป็นได้บางโปรแกรมเป็นไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็แสดงผลภาษาไทยค่อนข้างได้เยอะแล้วนะครับ อันดับแรกเราต้องรับอะไรนะเงินต้นถูกไหมเงินต้นเงินต้นภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะ นักเรียนก็ลอง search มาใส่ไปนะครับอันนี้เป็นตัวที่ภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนก็เท่ากับแล้วก็ทำอะไร ทำที่ว่างมาให้เขาหน่อยหนึ่งที่ว่างมาให้เขาหน่อยหนึ่งเพื่อรู้ว่าโอเค เอาไว้ให้เขาเติมนะครับเงินต้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า ไม่ยาก ครับเราก็ไป search เอา ต้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า principal ใช่ไหม principal อันนี้หนูก็ใส่ไปว่า ภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ครับเงินต้นแบบนี้ก็ได้หรือเนี่ยมีภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้อันนี้ครูเขียนให้เป็นแนวทาง โอเคไหม ครับประมาณนี้1มีเงินต้น2มีอัตรา ดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย ใช้คำว่าอะไร คำว่าอะไรครับ ใช้คำว่าอะไร อะไรเลย interest rate เหรอ interest RAST ไหม ไม่รู้ RATE rate ผมเขียนตามที่ครูสะกดได้ interest น่าจะถูกแบบนี้มั้ง หน้าข้างบนเนาะ interest interest rate เป็นตัวที่รับมาอันที่2ใช่ไหมครับ ประมาณนั้นอันนี้ในหนังสือเขาก็จะมีมาเป็นแบบนี้ต่อ เขาแบ่งมาเป็น output output data ถูกไหม เราจะเรียนแบบหนังสือก็ได้ลักษณะแบบนี้output data อะไรที่เอามาแสดงเป็น output data ล่ะก็คืออะไรครับเนี่ยตัวอะไร สิ่งที่โจทย์อะไรครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการดอกเบี้ยนะพิมพ์ผิด ก็เป็นอะไรครับ ก็บอกไปว่าดอกเบี้ย เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับเราใส่ภาษาอังกฤษร่วมด้วยก็ได้ ครับปึ๊บแล้วก็ ว่าไปครับ โอเคดอกเบี้ยก็ interest แค่นี้ถูกไหม แค่นี้โอ้วางผิด แค่นี้อ้าวหมดทั้งมวลครับจัดใส่กรอบให้สวยงามหนังสือไม่ได้ใส่กรอบมาให้เนาะเราก็ใส่กรอบสักนิดนึงเดี๋ยวกูใส่ไว้ตรงกลางปุ๊บ ถึงเวลานักเรียนคีย์โปรแกรมก็โอเคมากรอบตรงกลางนะเติมค่าตามนี้อะไรอย่างนี้โอเคไหมครับ ก็ insert ใส่กรอบใส่บล็อกให้มันดูสวยงามหน่อย ตีเส้นกรอบว่าโอเคโปรแกรมเราทำประมาณนี้ จึ๊บ เอาแต่สีไม่เอาเส้น อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างปึ๊บ ใส่กรอบซะหน่อยเนี่ยหน้าจอโปรแกรมผมประมาณเนี้ยโอเคไหม ที่ใช้งานประมาณเนี้ยเห็นชัดเจนนำเข้าเอาข้อมูลเข้าตรงนี้ตรงนี้แสดงผลออกตรงนี้โอเคป่ะประมาณนี้นักเรียน อันนี้ก็เป็น step ขั้นตอนที่อะไร ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่3ข้อมูลนำเข้า อะไรก็แล้วแต่ที่เราเอามาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เอามาใส่เป็นอะไรครับ ข้อมูลนำเข้าอันนี้เอาอะไรเข้าเอากี่ตัว2ตัวก็อะไรครับ เงินต้นกับอะไรครับ อัตราดอกเบี้ยเราก็ใส่แล้วเราก็อะไรครับคอมมาไปมีตัวชื่ออะไรก็ว่าไป อัตราดอกเบี้ยครับประมาณนี้ อัตราดอกเบี้ยปึ๊บอะไรอีก ครับต่อมา step ที่4เป็นตัวแปรเนาะเป็นตัวแปร step ที่4เป็นตัวแปร ตัวแปรหลักๆฟังครูดีนะหลักๆเราครูสอนยังจะเล่นเกมอีกนะครับ ตัวแปรข้างบนนี่ข้อ1ต้องเอามาใช้ และข้อ3ต้องเอามาใช้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ทราบค่าชัดเจนโอเคไหม ใช้อยู่2ตัวนี้หรือบางคนอาจจะไปมองที่ output เลยก็ได้มีอะไรที่ต้องนำเข้าไปบ้างมีอะไรที่ต้องส่งออกมาบ้าง แล้วค่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้เราเอามาเป็นตัวแปรโอเคนะครับ โอเคนะ ครับตรงนี้ก็ใส่ไป ครับ โอเคมีเงินต้นมีดอกเบี้ยมี อัตราดอกเบี้ยนะครับครูเอาตัวนี้เลยเพราะเราเขียนไปแล้วจะได้ง่ายได้เร็วเลย ก็มาตั้งเป็นตัวแปรไปปึ๊บปริ้นอ้าวคืออะไรว่าไปเว้ยโทษที ตัวแซด ครับ คืออะไรครับเงินต้น ใส่ไปครับ คือเงินต้นแบบนี้ สองอะไรครับ interest rate ได้เป็นไร คืออัตราดอกเบี้ย คือครับอัตราดอกเบี้ย สามอะไรครับ interest ใช่ไหม interest ก็แค่นี้ มาเลยก็ได้ นำมาหมดเลยก็ได้ อันนี้พิมพ์เอามันง่ายชื่อของหนูมันก๊อปไม่ได้เนาะเขียนเอง คือครับเป็นดอกเบี้ยแค่นี้เสร็จแล้ว โอเคไหม multi เหลือ single โอเค ครับ step ที่3แค่นี้ step ที่4แค่นี้ ตอนนี้เราเอามาครบไหมครับตัวแปรครบไหม1 2อันนี้1 2มาแล้วครับตัวที่1ดอกขั้นตอนที่1ดอกเบี้ยนี่ครับขั้นตอนที่1ดอกเบี้ยก็ครบแล้ว3ตัวแต่พอเราเขียนไปเรื่อยๆไปเจอขั้นตอนที่5อาจจะมีการทำงานอะไรเพิ่มขึ้นมาและต้องมีตัวแปรนักเรียนก็ค่อยเอามาทำอะไร เอามาเติมได้โอเคไหม เป็นแบบนั้นได้โอเควิธีการประมวลผล step แรกเลยต้องทำอะไรครับ เริ่มต้น เริ่มต้น step ที่2ทำการ เริ่มต้นการทำงานถูกไหมมาเขียนแบบนี้2ต้องอะไรครับในหนังสือจะเขียนคู่กันประกาศพร้อมกับรับค่าถูกไหม เอาใหม่ครับเอาแบบครูให้นักเรียนเขียนแยกกันประกาศก็ประกาศรับค่าก็รับค่าโอเคนะ อ้าวประกาศตัวแปรมีอะไรบ้าง มี print P I N C I principal ถูกไหมครับ อ้าว principal เก็บค่าอะไร ตัวเลขข้อความ เก็บอะไรลูก เก็บตัวเลขใส่อะไร ใส่ศูนย์หมายความว่า อย่างนี้หมายความว่า ให้เอาศูนย์ไปเก็บที่ตัวแปร principal คิดง่ายๆครับ ตั้งเรียนเริ่มโปรแกรมมาควรจะมีค่าอะไรไหม ไม่ควรจะต้องมีค่าอะไร การทำแบบนี้ มันจะเป็นการ ถ้าเกิดว่าในเครื่องของเรามีการสร้างตัวแปรชื่อเดียวกัน มันจะทำล้างค่าที่เขาเคยป้อนไว้ ให้กลายเป็นค่าเริ่มต้นเป็นค่าอะไร ค่าศูนย์จำไว้นะครับทำแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนที่5เนาะบอกว่าให้ทำการประกาศตัวแปรกับ อะไรนะ รับค่าแยกกันเรามีกี่ตัวแปรประกาศให้หมดเลย มีอะไรบ้างครับ interest ถูกไหมrate te interest rate เก็บอะไรครับ เก็บตัวเลขใช่ไหมอัตราดอกเบี้ย 3.95 อะไรเงี้ยใช่ไหมก็เป็นตัวเลขก็ไปศูนย์ไป ดอกเบี้ยก็ตัวเลขก็เป็นอะไรครับ ศูนย์เหมือนกันศูนย์เหมือนกันเท่ากับศูนย์ โอเค ขั้นตอนนี้เข้าใจรู้เรื่อง ไม่งงนะ พอประกาศเสร็จเราเริ่มจะมาทำอะไรครับ เรามีประกาศเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาเริ่ม step ต่อมาก็คืออะไร อุ้ยโทษทีทำการอะไรครับ เราจะสมมติว่าเราจะทำไข่เจียวสักใบหนึ่งได้ เราก็ต้องไปไงก่อน ข้อมูลที่เราเอาเข้าไปใช้ทำไข่เจียวก่อน ใช่ไหมครับ ต่อมา step ที่3นะครับนักเรียนถัดจากพอเสร็จแล้ว เราก็จะทำการอะไรครับ รับค่า อันนี้ตัวแปรที่เราจะรับค่าคือตัวแปรอะไร ตัวแปรที่อยู่ในเรื่องของอะไรครับ ข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลนำเข้า โอเคไหมครับ ข้อมูลนำเข้า มีตัวแปรชื่ออะไรบ้างที่ต้องใช้ มีอยู่2ตัว ก็คืออะไรครับ principal กับ interest rate principal ใส่ไปครับ ก็ใส่ตัวแปรไป principal อย่างนี้ ชึบ แล้วก็อะไร ครับ interest rate 2ตัว interest rate โอเคนะ รับค่าอาจจะเติมรับค่าไปเก็บที่ตัวแปรอย่างนี้ก็ได้ครับ เก็บที่ตัวแปรอย่างนี้ได้ ครับ เพื่อความรายละเอียดให้มันชัดเจนขึ้นก็ได้ รับค่าไปเก็บที่ตัวแปรprincipal interest rate ตัวนี้ใช้ตัวใหญ่ก็พยายามใช้เหมือนกัน ตัวไหนใช้ตัวเล็กก็ใช้เหมือนกัน โอเคเนาะ ครับ อันที่4ทำอะไรต่อพอรับค่าแล้ว ได้ส่วนผสมมาแล้ว สมมุติเราทำไข่เจียวได้องค์ประกอบมาครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปรุงให้มันได้อะไรออกมา ไข่เจียว สมมติว่าเป็นไข่เจียวก็ได้ให้มันได้ไข่เจียวออกมาทำไข่เจียวใส่อะไรบ้างนักเรียน น้ำมันต้องมี ไข่ต้องมา น้ำซอส น้ำปลาต้องใช่ใช่ไหมก็ใส่รวมๆไปก็ เอาไปผัดเอาไปทอดเอาอะไรให้มันได้เป็นอะไรมา ไข่เจียว อันนี้ก็เช่นกันครับเรียนต้องการผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์คืออะไรครับ ดอกเบี้ย นักเรียนก็ต้องอะไร เราจะต้องคำนวณให้มันได้ดอกเบี้ยแล้วนักเรียนก็พิมพ์ไปว่าคำนวณ ใช่คำนวณครับ แล้วก็อะไร เอาชื่อตัวแปรมาใช้ละ in อะไรครับ interest interest เท่ากับ สมการมันคืออะไร หรือวิธีการคิดคืออะไรครับ ในหนังสือเขาบอกมาคืออะไร principal เงินต้นคูณด้วย อัตราดอกเบี้ย เงินต้นใช้ตัวแปรชื่ออะไรใส่ตัวนั้นเข้าไป คูณนักเรียนจะใช้ดอกจันก็ได้ จะใช้เป็นตัว x ก็ได้กากบาทก็ได้ แล้วก็เขียนไปครับ คืออะไรครับ interest rate นี่แค่นี้เอาไปคำนวณ โอเคไหมครับ ประมาณนี้คำนวณเสร็จแล้วเก็บที่ไหนคำนวณเสร็จแล้วเก็บที่ไหนนักเรียน มีอยู่คนเขียนมาคำนวณครับ รับค่าครับ แต่ไม่บอกทำอะไรสมการไม่มี หลักการตัวนี้นะครับเวลาเราเขียนนะ เมื่อก่อนที่เรียนคณิตศาสตร์ นักเรียนจะเขียนยังไง เขียนยังไงครับเดี๋ยวผมเขียนตัวอย่างคณิตศาสตร์เรียนก่อน17 บวก 5เท่ากับ แล้วก็ผลลัพธ์อย่างนี้ใช่ไหม ถูกไหมครับ ที่เรียนคณิตศาสตร์มาเป็นแบบนี้ ทางคอมพิวเตอร์ไม่ใช่นักเรียนนะ คอมพิวเตอร์คือตรงนี้คำนวณกันเสร็จแล้วเอาไปเก็บที่อะไรครับ ตัวแปรคำนวณในฝั่งขวาไปเก็บที่ตัวแปรในฝั่งซ้าย ตรงนี้เขาจะอ่านว่า become นักเรียนนะที่เขาไม่ได้อ่านว่าเท่ากับนะ อ่านว่า become โอเคนะปึ๊บเสร็จต่อมาพอคำนวณเสร็จได้ผลลัพธ์แล้วก็ทำการอะไรครับ แสดงค่าหรือในหนังสือใช้คำว่าอะไรนะ พิมพ์อะไรครับ พิมพ์ค่า โอเคไหมก็เอาตัวแปรที่เราใช้ในการเก็บค่ามาทำอะไรครับ แสดงก็อะไรครับ interest แค่นั้นครับหมดขั้นตอนหรือยังได้สิ่งที่โจทย์ต้องการยังได้แล้วก็ทำอะไรครับ จบสิ้นสุดทำงานหรือจบการทำงาน สิ้นสุดก็ได้ครับ สิ้นสุดการทำงาน โอเคครับ นี่ step คือแบบนี้ครับ บางคนเขียนมาก็มีแค่ step นี้ step เดียว แล้วก็ลำดับก็ไม่ถูกด้วย มันก็ไม่รู้1 2 3 4 5คืออะไรเรียนเวลาวิเคราะห์งานเขียนแบบนี้ โอเคนะครับที่ข้อหนึ่งนะโอเคทีนี้ความยากอยู่ที่ข้ออะไรนะ ข้อที่สามข้อที่สามเดี๋ยวเวลาเหลือสักประมาณ7 นาที ข้อที่สามน่าจะทัน ข้อที่สามมีอะไรบ้างนักเรียน ข้อที่สามก็ถามว่าอะไรหาผลรวมตั้งแต่เลขเท่าไหร่ครับ1 ถึง 20หาผลรวม1 ถึง 20สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไรไวๆ ข้อ2ครูทิ้งไว้ก่อนนะมันยาวอ่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการครูไม่เขียนแล้วนะรู้แล้วนะอันนี้คืออะไรว่าไปอ่ะ ผลรวมต่ออะไรครับ โจทย์ต้องการผลรวมของเลข ผลรวมเลขที่หารด้วยอะไรครับ2ลงตัวตั้งแต่เท่าไหร่1ถึง20ตรงนี้นักเรียนรู้ไหมเลขที่หารด้วย2ลงตัว1ถึง20มันต้องเป็นเลขอะไรนักเรียน เลขอะไรครับ เลขอะไร เลข1 2หารลงตัวไหม หารลงตัวคือหารแล้วมันได้อะไรนักเรียนช่วยตอบ หารแล้วมันได้อะไร คิดตามนักเรียนแล้วตอบด้วย หารด้วย2ก็ต้องเป็นเลข1หารได้ไหม เลข3หารได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไหมครับ ไม่ได้นักเรียน3จะลงตัวได้ไงเหลือเศษเท่าไหร่ เศษ1ใช่ไหมเลข5ล่ะ ไม่ได้อะไรที่เป็นเลขคู่ได้หมดไหม ได้หมดง่ายไหมลูก ง่ายอ่ะโอเคนะ เอ้าขั้นตอนที่2หน้าจอจะออกเป็นยังไงโปรแกรมนี้ ขั้นตอนที่2ครับ อ้าวโปรแกรมนักเรียนก็ใส่ไปเลยครับ โปรแกรมหาผลรวม นู่นเลยครับ จึ๊บตึ๊กตึ๊กก็ใส่ไป มีอะไรบ้างมีรับค่าไหม มีไหม เลขมันตายตัวไหมคำถามเลขที่มันหารด้วย2ลงตัวตั้งแต่1ถึง20ตายตัวไหม ตายไหม ตายนะโอเคนะต้องมีไหม ไม่ต้องมีนำเข้านะ อ่ะได้ผลลัพธ์เลยไหม อ่ะตอบผลลัพธ์เลยอ่ะนักเรียนอาจจะทำแบบหนังสือมีอะไร output ออกมา output อย่างนี้ก็ได้ output ปึ๊บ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 อ่ะแล้วก็บอกว่าอะไรครับผลรวม อ่ะตึ๊กตึ๊กตรงนี้ ปึ๊บอ่ะเท่ากับ อะไรอ่ะว่าไป โอเคไหม แค่นี้เลย ครับโปรแกรมอยู่แค่นี้อ่ะ จัดการเรียบร้อย ครับใส่กรอบมาเรียบร้อยอ่ะยืมกรอบข้างบนมาก่อนก็ได้รีบ ทำเสร็จแล้วก็ copy มาวาง ครับปึ๊บ แค่นี้ครับ โปรแกรมทำงานแค่นี้ โอเคไหม ไม่ต้องมีรับเข้าออกมาเลยได้นี้เลยโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้นะอ้าว step ที่3 step ที่3ละ ปึ๊บ โอเคชิด3ปึ๊บเป็นอะไรครับ3เรื่องของข้อมูลนำเข้า ต้องมีไหมลูก ต้องไหม เพราะมันรู้ค่าตายตัวไหม ตายตัวก็เป็นไง ไม่มีข้อมูลนำเข้าแค่นั้นพอ ถ้ามันไม่มีก็ใส่แบบว่าไม่มีหรือแค่ไม่มีเขียนคำว่าไม่มีก็ได้ โอเคป่ะ โอเคstep ที่4ทำอะไร step ที่4ทำอะไร ฮะ ตัวแปรอ้าวตัวแปร step ที่4ตัวแปรมีตัวแปรอะไรบ้างที่ต้องใช้ อ้าว1สิ่งที่เราต้องการต้องเอามา2ข้อ3ต้องเอามาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อ3มีไหม ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ข้อ1มีไหมมี1ตัวเป็นค่าอะไรครับ ผลรวมอ่ะแล้วแต่นักเรียนเนาะจะตั้งเป็นตัวแปรชื่ออะไรว่านะครับเช่นอันนี้ครูนิยามว่ามันชื่อผลรวมมันใช้คำว่า total แล้วกัน total คือผลรวม ครูไม่ต้องไปสาธยายว่าโอเคมันรวมเลขยังไงเพราะว่าอะไรครับข้างบนมันบอกไว้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นเลขที่มันหารด้วยอะไร2ลงตัวก็แค่นี้ครับผลรวม ถึง step การประมวลผลแล้ว อะไรครับ ประมวลผลทำไงครับ step ที่1ทำอะไรครับ เริ่มต้นอะไรนะ การทำงาน2ทำอะไรครับเหมือนเดิมเลยทำอะไร step เหมือนเดิมเลย ทำการประกาศตัวแปรมีตัวแปรอะไรบ้าง มีตัวเดียวโทอะไรครับ total ค่ามันตัวเลขหรือตัวหนังสือ ตัวเลขใส่เท่ากับเติมอะไรเข้าไป เติม0เข้าไปเริ่มต้นต้องไม่มีค่าอะไรนะครับ3ข้อมูลนำเข้ามีไหม ต้องมีข้อมูลนำเข้าไหมครับ ไม่มีเพราะนั้นต้องรับค่าไหม ไม่ต้องก็ไปทำอะไรได้เลย ไป step ทำการคำนวณได้เลยคำนวณว่าอะไรครับ total เท่ากับ เลขคู่เป็นเลขอะไรบ้าง2บวก4บวก6บวก8ครูบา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 ไปมันจะบวกแบบนี้ไปถึงเลขอะไรครับ บวก20บวกไหม1ถึง20บวก20ด้วยไหม คิดนะครับตอบนะครับอย่านั่งอึ้มอ้ำอึ้งนะครับนักเรียนอ้ำอึ้งไม่คิดจะตอบอะไรจะไม่รู้เรื่องอะไรนะ เอาไหม20คำถาม กัลยาไหม20ตั้งตาลอยเอาไหม ทำไมถึงต้องเอา ไม่รู้ไม่ได้โจทย์เขาว่ายังไงลูก โจทย์เขาว่าไง โจทย์เขาว่าไงเลขที่อะไรครับ เลขตัวเลขที่ใช้คือเลขอะไรครับ1ถึง20เพราะนั้นเอา20ไหม เอาไม่เอาลูก เอานะเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องบวกไล่ไปจนถึงเท่าไหร่20บวก8บวก10บวก12 14 16 18จนถึงเท่าไหร่20โอเคเนาะแล้วก็เอาไปเก็บที่ตัวแปรอะไรครับ total โอเคไหม โอเคไหมครับตอนนี้เรียนก็ตรงนี้ที่ครูจุดๆไว้เรียนก็ต้องไปทำอะไร ไปเขียนให้ครบโอเคไหมครับ ได้เท่าไหร่รู้ไหม รู้ป่ะครับ ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่าหาไปแล้วใช่ไหมคำนวณเสร็จแล้วก็ทำอะไรครับโจทย์เขาต้องการอะไร ตรงเนี้ยถ้าเป็นโปรแกรมมันต้องทำอะไรออกมา ต้องทำอะไรครับ แสดงค่าผลรวมออกมาใช่ไหมผลรวมเราเก็บไว้ในตัวแปรอะไร total แล้วก็อะไร แสดงค่าหรืออะไรครับ พิมพ์ค่า ที่ตัวแปรชื่อ total ออกมา จบหรือยังโปรแกรม จบแล้วก็จบการทำงานหรืออะไรครับ สิ้นสุดการทำงานว่าไป โอเค ครับ 2 ข้อ โอเค เวลามีเหลือเท่านี้ 30 พอดี ครับ